มาทำกิจกรรมกันต่อนะครับ กิจกรรมตามหาสัตว์น้อยที่หลับไหล อันนี้ด่านที่3แล้ว โพรงกระต่ายเด้ง ไป โอ้อันนี้น่าจะง่าย เพราะว่าไม่ใช่เขาวงกตแบบ2ด่านแรก ฮะ มีข้างบนด้วยเหรอ คิดว่าไม่มีเขาวงกตนะเนี่ย ที่แท้เขาวงกตอยู่ด้านล่างของวงพวกนี้อีกที โอเค เหมือนเดิม ผมจะกำหนดว่าทางนู้นคือทางเหนือ ทางที่เราอยู่นี้คือทางใต้ แล้วขวามือคือตะวันออก ซ้ายมือคือตะวันตก อะไร ไม่มีอะไรสักอย่าง อ๋อ มีอันที่ไม่มีห้องด้วย มีกล่องอยู่ตรงนี้ ต้องล่อนจากข้างบนลงมามั้ง อ๋อ มาโผล่ห้องเดิม เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตว่ามีรูอยู่ตรงนี้ ได้เงยหน้าขึ้นไปดูข้างบน อ๋อ อันนี้มันเอาไว้ข้ามไปอีกฟากใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ มีดอกอยู่ข้างล่าง ไม่จำเป็นต้องโดดตรงนี้ มีชุดปีกนี่มันดีจริงๆ ทำให้เราลอยค้างฟ้าได้มองเห็นทุกอย่างก่อนที่จะร่วงลงไปข้างล่าง กล่องอยู่ตรงนี้ แล้วขึ้นไปข้างบนยังไง น่าจะต้องมาจากทางโน้นมั้ง ข้างบนนี้ไม่มีอะไร โอเค หมดละไอ้ ห้องซ้ายกับขวา หมดละ แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไร อันนี้ด้วย เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวลงห้อง ซ้ายบนต่อจาก2อันแรก ข้างบนไม่มีอะไร ทางไหนทางเหนือนะ โอเค ทางนี้ทางเหนือ ลงใต้ก่อน อ๋อ มีกล่องซ่อนอยู่ตรงนี้ คือลงรูนี้แล้วหันมาทางใต้ แล้วก็เลี้ยวขวา มีกล่องอยู่ตรงนี้ อันนี้คือทิศตะวันตก โอเคทางนี้ทางใต้ แล้วทางที่มันต้องขึ้นมาตรงนี้ล่ะ เมื่อกี้เราลงรูตรงนี้แล้วมาโผล่ตรงนี้ ถ้าผมสงสัยทางที่ผม ไอ้ทางเนี้ยทางที่มาโผล่ตรงเนี้ยอยู่ตรงไหน เดี๋ยวค่อยๆเข้าไปทีละรู เมื่อกี้เราโผล่มาตรงนี้ อันนี้ไม่มีรู รูอยู่นี่ อ๋อ นี่มีกล่องอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าต้องสำรวจทุกวง ตรงนี้ถ้าตกลงไปแล้วจะกลับขึ้นมายังไง ข้างล่างเนี่ยตกลงไปแล้วจะกลับขึ้นมายังไง อ๋อ มันตกไปตายเลย ใช่ไหม ถ้าตกไปข้างล่างนี่คือตายเลย คิดว่านะ มันไม่มีพื้น กล่องอยู่ตรงนี้ อันนี้ทิศใต้ กล่องใหญ่อยู่ตรงนี้ อันนี้มาห้องที่ผมสงสัย อ๋อใช่ละ ผมจำได้ ห้องที่เมื่อกี้ที่ถามว่าขึ้นมายังไง มันจะมีประตูอยู่2ประตูตรงนี้ เอามีตรงนี้ด้วยเหรอ ตรงนี้เราไปมาหรือยัง จำไม่ได้ ตุ๊กตาตัวแรก เอามาทางนี้ ทางนี้ทางเหนือ ไปทางตะวันตกก่อน ตะวันตกก็ลงใต้ ห้องนี้เรามาแล้วหรือเปล่า เออใช่ห้องนี้มาแล้ว นี่ไง โอ้โหตรงนี้ รูนี้ยังไม่ได้ลง เมื่อกี้ลงรูนี้ถูกไหม ที่พื้นมันไม่มี พื้นมันเป็นตกลงไป ข้างล่างเลย โอเค มีกล่องอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ แล้วทางนี้ล่ะ ไปทางไหนก่อน ไปทางนี้ก่อน อันนี้ทางใต้นะ ทางใต้ไปทางนี้ อันนี้ทิศเหนือ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง มีกล่องอยู่ตรงนี้ นะผมเริ่มหลงทิศแล้ว อันนี้คือที่ไหนนะ อันนี้คือทางที่เราออกไปรูตรงนั้นใช่ปะ แล้วตรงนี้มีกล่องอยู่ตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิด เราต้องไปทางนู้น อ้าว อันนี้ห้องไหนเนี่ย เราเคยมาแล้วหรือเปล่า จำได้ว่ากระโดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้ โอเคเคยมาแล้ว อ๋อมีข้างบนด้วยเหรอ แล้วข้างบนนั้นไปทำไม ล่าสุดเราลงรูนี้ อ่ะไปรูถัดไปกัน แต่ข้างบนเนี่ยขึ้นมาทำไม นอกจากเก็บตังค์ นี้เราไปแล้วใช่ป่ะเมื่อกี้ น่าจะใช่ อันนี้ทิศเหนือ ต้องจำทิศเพราะเมื่อกี้หลงทิศไปรอบนึงไม่ได้จำทิศ ขึ้นยังไง เอาเหยียบตรงนี้ไม่ได้ อ๋อต้องมาทางนี้ แล้วก็ลงทิศอันนี้ทิศเหนือ อันนี้ตะวันตก โอ้มาโผล่รูนี้ ได้ตุ๊กตาตัวที่สอง ห้องข้างล่างนี้เราเคยมายัง เหมือนจะยังนะ เมื่อกี้เราลงรูนี้ใช่ปะ เราลงรูนี้แล้วเรามาโผล่รูนี้แล้วเราก็มาโผล่รูนี้ รูนี้ยังไม่เคยลง รูนี้ล่ะลงหรือยัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ ทิศใต้ โอเค ทางนี้ทางใต้นะ <laughs> ลงไหม เราเคยมาหรือยังเนี่ย เราเคยมาแล้วนี่ เคยมาแล้วรูเนี่ย เอ๊ะ แต่ไม่เคยวิ่งมาจนถึงตรงนี้นะ งั้นไปรูถัดไปเลย ไม่รอละ ข้างบนนี้ขึ้นแล้วใช่ไหม เออใช่ เพราะว่าเราลงรูนี้แล้วเรามาโผล่ตรงนี้ แล้วเราก็มาโผล่ตรงนี้ นี่ตุ๊กตาตัวสุดท้าย เสร็จแล้ว รูนี้ยังไม่เคยลง ป่ะ จบละ ที่เหลือไม่สำรวจละ <laughs> กล่อง 10 อันครบ ตุ๊กตา 3 อันครบ โอเค เดี๋ยวเจอกันด่านหน้า